ล่ะเนาะหลอดเนาะ
ครับผม
มันจังสิเป็นทีมนั่นไง
บรรยากาศครับผม
ไม่ถึงกันเนี่ยมันคือกัน
จัดสรรมาแล้ว
เอาของจริง
ฮะ
อันนี้มาซ้อมอะไรอ่ะ
ซ้อมรำครับ ซ้อมรำลำเลือง
แล้วมือนี้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแก้วนา
เลือดช้างนี่ให้มันเต็ม พ่อจะให้ตอนรับมาให้ เอาสามคนรับสลับกันไปเลย
เดี๋ยว เด็กจะ
เพราะตัวรับผู้เดียว
ก็เปิดตัวผู้เดียว
ก่อนไม่ยิ่งกับล่ำตอนเขา แล้วพอเป็นนั้นในที่หลังสองคนในผู้ลูกนี่ล่ำตอนสุดท้ายคือก่อนนี่ แม่ก็สิเป็นผู้ล่ำตอบมาเลยพ่อผัวเราเนี่ย ล่ำขึ้นตอนนั้นเลย
เออเอาจังซี่ได้ป่ะจันเอาพ่อกับเมียได้ร่ำคู่กัน
กำลังซ้อมครับแข่งกัน
ประมาณนี้ไหมครับ
ว่ามันจะเป็นสามก่อน ให้ผัวล่ำก่อน
มันต้องอะไรไง มันต้องดูเนื้อเรื่องดูบทบาทในทีวีก่อน
เสียแล้วปั๊บ
มันต้องศึกษาใช่ไหม
เดียวกัน
จริงป่ะ
นี่ไงดู
ต้องดูในเขาเรียกยังไงแก้วนามา
แจงเนาะมันพอจะได้การบ้าน สั้นๆเอาจังซี่มา เอาแก้วน้ำมารู้ป่ะนี่
ฉากสาม
ที่สามตายาย แก้วน้ำมา
พี่น้องเอ๋ยฉากข้างเนี่ย นั่นไว้หันมาใส่เมือง หันมาใส่เมืองคน อย่านิท่านสับสนวกวนบ่เป็นเรื่องซะแล้วกล่าวถึงเมือง กล่าวมาถึงเมืองกับมิถิลาอีกฉากใหม่เอาเข้าไปเลย มิถิลาอีกฉากใหม่
เดี๋ยวถ่ายตอนรออีกทีครับผมสวัสดีครับ
หน้าวาวขาด
ว่าเป็นท่วมทันใดมาเล่นอยู่ทงหน้า ว่าของข้าวนานาขาดลองลอยไปจักไปตกท่านใดบ่มีไผหูสืบตามดูหลายมือคือเห็น ห้อยเสือกผ่าน นำมาจนหอดบ้านผู้เก็บได้วาวพระองค์นำพาพี่น้องมาพบกับครอบครัวหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปจากมิถิลานครจากนิทานแก้วนามาได้เลยผู้ขา ตาลำผู้ใดเป็นตา
ตากะล่า ตากะล่า เจ้าละ
ยายเอ้ยขอมารู้ตนที่นั่งแก้วแท้เกิดมากับอาภักหน้าตาก็บ่คือบ้านคือเมืองเขา จังแม่นเว้นกรรมอีหยังจังเฮ็ดให้มันเป็นจังซี่
มันก็คงสิเป็นไปตามฟ้าดินเพิ่นแต่งมานั่นล่ะ คุณเป็นไงเป็นยังไงคุณไปรับมาผู้ใดมาล่ะแก้วเอ้ย
จักว่าผู้ใดดอกแม่ แก้วเห็นมันตกอยู่ข้างหัว เพื่อนเฮานี่ล่ะพอดีแก้วยังอยากได้อยู่แก้วสิเอาไปเล่นว่า
ได้ไหมอาจารย์
ได้
ได้ไหมอาจารย์
ผมตัวเก่งผมอยู่แล้ว สุดแสนตัวเก่งผมอยู่แล้ว
ตอนนี้คือพ่อสิให้ฮู้แค่ว่าเว้าตกกันจังไดจังไดเนาะลักษณะของแก้วนั้น
ผู้ใดทหารบัดนี้มาแม่
ตอนออกมาสิจังไดจังสิบอกเพราะว่าแก้วน่ะมาบ่อยู่ซื่อๆนี่บ่นั่งสุภาพเรียบร้อยดิ
จ้า
กระโดดยองๆแงงๆแต่งแต่งแต่ง
เออมึง
ถือว่าว
มันมีคำตอบบ่ทหาร
วันนี้ ทหารครับ
อ๋อพระองค์เราแล้วอยู่นั่นที่นั่น
ตัวสิโพขึ้นจากประตูมาเลยพระองค์เห็นแล้ว นั่นน่ะว่าของพระองค์เห็นแล้วอยู่น้ำบุญเพื่อนนั่นนะ
คือพระองค์ไปออกแรงออกมาเลยบอกครับ
ตัวสิโพยางโพขึ้นมา ประตู
ออกไปเอามาเร็วเดี๋ยวมันเสียขาก่อน
พระองค์พระองค์นั่นเราพระองค์เห็นแล้ว แล้วอีบุยให้เขานั่นหุ่นหุ่นท่านหุ่น
ออกไปเอามาเร็ว
หาขึ้นมานั่น
เดี๋ยวมันเสียขาก่อน
เดี๋ยวผมกับสร้างที่ออกมานำอยู่หรอก
ว่าสั่ง
สร้างคน
อ๋อสร้างคน เขาก็ถือว่า หยุดหยุดไปนั่ง ใครขอเบานั่นคือได้บออย่าเฮ็ดแห้งได้หลายมันสิขาด
วัดครับ
เออได้ผม
เอาว่าก็หัวขวดเข้ามา
อยู่บ่อยู่สิมาขอเว้ากันจังใดเว้านี่มันเป็นเว้าของข่อยเก็บได้ สิมาตัวว่าของเจ้าของจังใด
มันบ่แม่นของข่อยดอก แต่มันเป็นของพระโอรสปินทองหูจักบ่พระโอรสปินทองอ่ะนะลูกเจ้าเมืองมิถิราชแหม
พอหนูเล่ามานี่ได้หนูบอกก่อนได้บ่
ได้
จ้า
นี่ล่ะก็คือมันสิไปประมาณนี้ล่ะ
เอาเนี่ยเหนียวขึ้นหน่อยเถอะ
คือข้อสรุปคือตอนนี้พ่อต้องการจะว่า
ไม่เหนียวก็แน่หน่อย
ให้ครบทุกคน ทันได้
หามาตื่นอีกแล้วพี่
เนื้อกับก่อนล่ำไปกับคำบอกไปแล้วนี่ มูเจ้าไปทองขึ้นเดียว
ยวน สุดเผ็ด
ว่าฮ้อนมันเป็นยังไง อันยังบ่ได้ก่อนล่ำนี่เขาซ้อมเขาเรื่องบ่ได้เลย
เอาตะโค้งไปก่อน
เออเอาตะโค้งเนี่ยมันตะโค้งโค้งมันจะเท่านี้ละ แล้ววันนี้มันยังแสดงบทบาทบ่ได้
ความหมายคือพอเราอยากให้บ้านหนังสือใดแล้วก็ต่อโค้งใดแล้วก็ใส่กันเลย ประมาณนั้น
เพราะว่าอัดก่อนล่ำนั่นดีที่สุดมือเนี่ย แล้วพ่อก็สิไปแปลงก่อนล่ำ
มันก็บ่ได้เป็นบทเป็นตัวเราเพราะขาด
มัน
ขาดแต่มันแบบผู้ใดหลับ
คือมืออื่นนี่มันสิมาคบกัน
มื้อนี้คันซั่นมื้อนี้ก็เข้าโครงเรื่องไปให้มันจบ แล้ววันนี้ก็ไกด์ให้ แล้วก็ปล่อยให้ไปท่องเลย มื้ออื่นก็จั่งมา
บัดนี้ลักษณะนี้ก็คือ
ใส่กัน
สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็คือ
ติดตาม
เป็นได้เลยก็ตามที่ตอนคำเว้านั่น
อ๋อ พระโอรสปิ่นทองนั่นเอง พระโอรสมักเล่นว้าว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 บ่ ถวายบังคมเพคะ พระโอรสผู้รูปหล่อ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 
เอาละ
พี่บ้าแล้วผู้ขา
นี่มาฮู้แล้วว่าเฮาเป็นไผ
หืม
ก็คืนว่าวเฮามาซะ นางหน้าม้า
เออ เอาคืนมา
อุ๊ย มาใส่มาได้ต่อ
เอา
คืนกะได้
จะแก้วเอ้ย
คืนกะได้ แต่ว่าพระองค์ต้องสัญญากับแก้วก่อนว่า สิให้ สิมารีบรับแก้ว ไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนำ ตกลง โอเคบ่ เพคะ
สามหาว
เอา
เจ้าอยากคอขาดแม่นบ่ ฮะ
เอา ก็ลองเบิ่งติล่ะพระองค์ ว่าคอหม่อมฉันกับว่าวของพระองค์นี่นะ อันใดมันสิขาดก่อนกัน สิถิ่มก็ได้ได้หรอกค่ะ
เดี๋ยว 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 ตกลงก็ได้ เอา บ่เกิน 7 มื้อ
เฮ้ย ไม่ได้ 7 แล้วนะ คือตั๋วเนี่ย แม่นบ่จ๊ะ ต้องตั๋วประมาณ
ตกลงก็ได้
ตั๋ว
เออ ตั๋ว
เอาจังซี่
เดี๋ยว
เอามาซิมกันบอกกับทหาร
วันที่ 30 กุมภา เออ เฮาสิจัดขบวนมารับ
เออ 30 กุมภา
ขออย่างเดียว อย่าทำลายว่าวของเฮาเด็ดขาด เฮาให้สัญญา เข้าใจบ่
30 กุมภาเขาสิมาสู่ขอ
30 กุมภา
เออ เขาสิ
จังซี่นี่แหม เป็นพระองค์เนี่ย ตัดแล้วบ่คืนคำ พ่อกับแม่ก็เป็นพยานได้ เสนาอามาตย์ได้ยินมาแล้วแม่นบ่ แม่นบ่ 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 แม่นบ่
เฮ้ย
เสีย ถ้า
เอ้ย ไอ้มหา ไม่ธรรมดานะ
ถ้าออก ถ้าฮอดกำหนดแล้วบ่มา
ว่าไง ว่าไง
ติดตาม
นี่มาจากไหน
นะพี่คะ นี่ว่าว นี่ว่าวพี่คะ พระองค์ ว่าที่สามีในอนาคต
สายใหญ่ก็ไม่ธรรมดานะ
โอ๊ย หัวแก้ว ได้ได้ ยาก ยาก ที่ไหนยาก
เอา 30 กุมภา
ตั๋วไปวันที่มันไม่มีนะ มันก็ค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยแล้วค่อย มันใจจะขอไปทวงได้ว่างอีกนะ
เอ้ย แสดงใช้ได้นะ สายใหญ่นี่แม่ง
มืออาชีพอยู่แล้ว
พับพับเลยมันลูกกอกมหาภัยอ่ะ เนี่ย โอเค แฟนคลับ FC สวัสดีครับ ลูกกอกมหาภัย จับบทปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ ฮะ
เปลี่ยนชื่อให้อีกแล้ว ลูกกอกมหาภัย
มันอภินิหารเยอะเลยนะอาจารย์
เออ
อภินิหารเยอะเนี่ยเก่ง เออ แต่ผมนี่เก่งที่สุดเลย
จากซี
โอเคครับ แฟนคลับ FC ครับผม